สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะฮะ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ อ่าเช้านี้วันที่ วันที่แปดนะครับ วันที่แปดนะครับ นี่เมื่อวาน นอนปกติหนึ่งเก้าแปดแปดหกนะครับ เข้าจุดนี้นะ เป็นก็เป็นหนึ่งเก้า อยู่ด้านหน้านะครับ อืม โอเค อ่ะเดี๋ยวขอมาดูของวันนี้นะฮะ หนึ่งเก้าแปดแปดหก หกแปดอันนี้ หนึ่งแล้วก็สอง ห้าเจ็ดสี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามสี่สอง เจ็ดแปดหนึ่ง สองสี่นะ นี่ได้เลขเจ็ดนะครับ เดี๋ยวไปดูโค้ดเลขเจ็ดกันหน่อยนะฮะโค้ดเลขเจ็ดนะครับ หนึ่ง สี่หกแล้วก็ แปดนะครับ หกแปดหนึ่งสอง หกแปด หนึ่ง หกแปดหนึ่ง หกแปดหนึ่ง สอง ศูนย์ สี่อ่า เรามาคัดอีกทีนะฮะ เลขสี่มีหนึ่งสองสามสี่ เจ็ดหนึ่งสองนะครับเลขห้ามีหนึ่ง เลขหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เลขสองหนึ่ง สองสาม เลขสี่ไปแล้วนะฮะเลขสามมีหนึ่ง ตัวเดียว มีหนึ่งสี่แล้วก็สอง หนึ่งสี่สอง หนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งสองสี่โอเคใช้ตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งนะครับ ตัวเลขหนึ่งนะครับ สองหนึ่งแล้วก็สี่นะครับ จะเป็นสองหนึ่ง สองสี่แล้วก็หนึ่งสี่นะฮะ ตัวเด่นเป็นเลข หนึ่งนะครับถุงเงินเอา <laughs> มาขึ้นมา อย่ากวนนะลูกไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้นดีกว่าเดี๋ยวกวน วิ่งรูดเป็นเลข หนึ่งนะฮะ อ่าส่วนตัวคู่เลขหนึ่งนะ ศูนย์หนึ่ง สองสี่ หก แปด เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปดนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับแนวทางวันนี้นะฮะวันนี้มี วันพุธนะครับมีรัฐบาลลาวด้วยนะฮะ มีลาวด้วยนะนะครับโอเคครับก็ฝากด้วยครับนอย อ่ะบวกลาว บวกลาวน่าจะติดสี่นะ งวดที่ผ่านมาก็สี่หกหกสี่นะครับ วันนี้น่าจะมีสี่ต่อนะดูอาการแล้วนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ